ครับ สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่นะครับ วันนี้มารีวิวเครื่องตัดหญ้ามือสอง GX35 นะครับ ที่ลูกค้าสั่งมานะครับ อยากเห็นนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ตัวนี้เป็น Honda GX35 มือสองนะครับ ขอเน้นย้ำว่าเป็นมือสอง มือสองของเราจะเป็นมือสองที่ทำการยกเครื่องใหม่ทั้งหมดนะครับ อุปกรณ์ที่ชำรุดเราเปลี่ยนทิ้งสวยๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะแถมอุปกรณ์ตัดครบชุดใบมีดสายสะพายชุดประแจนะครับ ถือว่าเป็นของใหม่ได้เลยนะครับ แล้วก็เน้นย้ำว่าเป็นมือสองตัวแท้นะครับ ก็จะสแตมป์แบบนี้นะครับ มีเลขสแตมป์นะครับ การตัดสวยงามนะครับ อัดจาระบีไว้ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ สวยนะครับ สวยไม่พอนะครับ เครื่องต้องดีด้วยนะครับ เอกลักษณ์ของ Honda นะครับ จะต้องประหยัดน้ำมันเสียงไม่ดังนะครับ ตัวนี้แจ่มเลยนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ อยากได้แบบนี้เรายังพอมีให้เลือกใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ ใช้งานใหม่ๆ เครื่องเย็นย้ำน้ำมันนะครับ ย้ำลูกยางคาบูนะครับ ดึงโช้คนะครับ เมื่อติดแล้วเอาโช้คคืนในตำแหน่งเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะฮะ สตาร์ทง่ายๆ ชิวๆนะครับ นะท่านไหนสนใจนะครับ มือสองนะครับ พร้อมใช้งานทักเข้ามาได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ กดติดตามทางร้านได้ทุกช่องทางนะครับ ทั้งแฟนเพจ Facebook YouTube TikTok Shopee ร้านตู่บริการเชียงใหม่นะครับ สวัสดีครับ